โชครอดูชื่อหุ้นนะครับ APO นะครับว่าเปิดตลาดมาเขาจะเล่นยังไง เราต้องดู time frame 5 นาทีอย่างเดียวนะครับ time frame day ดูไม่ได้เพราะเพิ่งเข้าตลาดมาวันแรกเปิดตลาดมาแล้วหุ้น APO มาแล้วนะครับผมดูเลยนะครับผมเปิดโดดมา 75% อย่างนี้นะครับดูไปก่อนนะครับว่าเขากำลังเล่นอะไรตอนนี้กำลังขึ้นไป 80% นะครับ 81% เล่นย่ำอยู่นะครับที่ประมาณบาท 70 บาท 80 พี่ครับคนได้ IPO เท่านั้นน่ะที่ได้เปรียบในจังหวะนี้แต่ เราที่รอจังหวะเข้านะครับเราต้องรอเขาเคลียร์ก่อนเปิดแบบนี้ดีคนมีของครับเพราะหุ้นมันน้อยครับผมถ้าดูนะครับเขายังยกไล่อยู่ครับผมคนคือช่วงเปิดตลาดถ้าราคามันมาไกลประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่คนขายก็ขายนะแต่ตอนนี้เราต้องอ่านให้ได้ว่ามีคนเก็บหุ้นไหม เพราะถ้ามีคนเก็บหุ้นนะครับได้ IPO มามันเยอะไม่พอเพราะหุ้นในตลาดมันน้อยตัวนี้แค่100 ล้านหุ้นเองนะครับผมดังนั้นเราต้องอ่านได้ว่ามีคนเก็บหุ้นไหมสถานการณ์เราตอนนี้โยน bid มาก็คือโยนแรงขายมามีคนเก็บหุ้นไหม แล้วมีคนเก็บหุ้นแล้วมีคนตั้งซื้อขวางไหมอ่ะอย่างเงี้ยโชคว่าตัวนี้นะครับถ้ามองจากปัจจัยในการมองตรงนี้นะราคาวิ่งทะลุ 100% ครับ พี่ครับมีคนเก็บแล้วต้องการยกไปต่อนะครับแต่เข้าแล้วต้อง stop loss เลยนะครับ พี่ครับมีคนเก็บหุ้นนะครับ แต่เข้าแล้วต้องยก stop loss ตามอย่างเดียวนะครับผม ดู bid offer นะครับดูแรงซื้อแรงขายว่าเป็นยังไงบ้างดูนะครับว่าเขายัน bid ได้ไหมดูนะครับว่าเขายัน bid เขาเติม bid ไหมเพราะมันต้องรับแรงเทขายอยู่แล้วราคามาขนาดนี้ครับคนจะเทขายเยอะอยู่แล้วครับผม แรงขายกำลังออกนะครับต้องดูการเติม bid เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเหมือนเขายันไว้อยู่นะครับผม พยายามฝึกอ่าน bid ให้ได้ แต่ในจังหวะที่ได้เปรียบมันก็คือตอนที่ประมาณบาท80กว่านะครับ คือ ราคายกขนาดนี้นะครับใครมีของก็เทขายครับผมแต่มันต้องมองว่าเทขายแล้วมีคนเก็บไหมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับผม ลองมามองซิว่าเขาจะเล่นยังไงต่อ เขาจะผ่าน2บาทไปได้ไหม เหมือนเป็นการยกยอเขย่าเหมือนยังมีเก็บของอยู่เลยนะครับผมลองค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านพี่ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกเดี๋ยวกราฟมันเฉลยเอง ตอนนี้นะครับเซ็ตล่วงลงมา 3.6 จุดนะครับ แต่หุ้น APO นะครับเราอ่านได้ว่า ไอราคานะครับ92 93 บาท92 บาท93 บาท90 ขึ้นไปเนี่ยมีการตั้งรับซื้อไหมถ้าตั้งรับซื้อนะครับ แล้วเวลาขวางนะครับตรงเนี้ยมันจะไปไหมแต่โชคมองว่ามันมีคนเก็บหุ้นมันจะวิ่งผ่าน2บาทครับผม ขึ้นมาซ้อนนะครับ2บาท2บาท2แล้วนะครับ2บาท2แล้วนะครับ 2 บาท 4แล้วนะครับ2 บาท 4จะขึ้น2 บาท 6ได้ไหมถ้าผ่าน2 บาท 4ได้มันจะไปแล้วต่อนะครับ2 บาท 6แล้วนะครับ2 บาท 8เดี๋ยวกลับมา2 บาท 6นะครับ ดูว่ามันจะผ่านนะครับ2 บาท 6กับ2 บาท 8ได้ไหมครับตรงนี้สำคัญมาก2 บาท 4มีคนเติมมาตลอดนะครับแต่ก็มีแรงเทขายใส่ มันจะมีจังหวะยกย่อเขย่าอย่างนี้อยู่นะครับดูซิว่า เขาจะยันบิดไว้ได้ไหม พี่ครับพยายามอ่านให้ได้ว่ามีคนเก็บไหมมีคนเติมบิดมาเพื่อจะเก็บเพื่อจะให้ราคาไปต่อไหมคือโชคบอกเลยว่าเห็นไหมราคาขึ้นมา100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมครับคือหุ้นตัวนี้ยังไงก็ต้องจบที่ราคา100 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ทรงกราฟมันไม่ให้เราอ่านเลยนะครับ นี่คือ time frame 1 นาทีนะครับกำลังย่อ tick 30กำลังยกย่อกดเคลียร์นะครับคือตอนนี้ถ้าเราจะมานั่งมองนะครับเราต้องมามองว่าเขาต้องการจะผ่าน2 บาท 10อ่ะเขาจะผ่านไปได้ไหม เนี่ยครับ wall offer นะครับที่วางไว้นะครับก็คือ2 บาท 8กับ2 บาท 10ตอนนี้เราต้องดูด้วยว่า เขายัน bid ไว้ได้ไหมถ้ายัน bid ตลอดมีแทงเทขายใส่แล้วยัน bid ที่2 บาทตลอดตรงนี้นะครับมันมีคนเก็บของชัดครับผม ตอนนี้นะครับ หุ้น IPO จำไว้นะครับมีคนเก็บของไหมมีคนเก็บของไหมเพราะได้ IPO มามันก็ส่วนหนึ่งแล้วต้องมาเก็บหุ้นในตลาดอีกนะครับว่ามีคนเก็บของไหมมีคนเก็บของไหมถ้ามีคนเก็บของนะครับมันจะไปต่อครับอ่ะ นะครับบิดมานะครับ2 บาท 6แล้ว นะครับยกขึ้นมานะครับเป็น2 บาท 8นะครับ offer ช่องแรก2 บาท 10จะผ่าน2 บาท 10ไปแล้วครับจะผ่าน2 บาท 10แล้วผ่านแน่ๆครับอ่ะ2 บาท 12 2 บาท 14แล้วครับผม นะครับ เนี่ยครับมันผ่าน2 บาท 10ขึ้นไปให้ได้ดูนะครับ ดู bid ไว้นะครับว่ามันเป็นการยกย่อเขย่าอยู่ตรงนี้นะครับว่า คนรับไว้อยู่ไหม คนยังเก็บหุ้นอยู่มันยังไปอยู่นะครับผมตอนนี้มันยกย่อเขย่านะครับดู tick 30ด้วยนะครับว่าแรงซื้อจะเข้ามาไหมมันเริ่มยกไหม เพราะตอนนี้ย่ำอยู่นะครับ2 บาท 8 2 บาท 10นะครับตอนนี้ offer ช่องแรกอยู่2 บาท 8กับ2 บาท 10นะครับแรงซื้อกำลังเข้านะครับอ่ะ นะครับตอน มองแรงซื้อกำลังเข้าแต่เราต้องมองด้วยนะครับว่า ยันมีคนเก็บของไหม2 บาท 4ตั้งแต่2 บาทนะครับ2 บาท2 บาท 4 2 บาท 6เนี่ยนะครับ มีคนเติม bid ไหมครับคนโยนขายมาแล้วเติม bid ไม่ให้หลุด2 บาท 2ไหมครับเนี่ยเราต้องมองตรงนี้เป็นจุดหลักเลยนะเพราะหุ้นมันกำลังเขย่าอยู่ครับตอนนี้ เราต้องอ่านให้ได้ก่อนว่าเขาเก็บของไหมอันนี้คือ time frame 1 นาทีนะครับเพราะถ้าเปิด time frame 5 นาทีนะครับแนวโน้มทิศทางโมเมนตัมนะครับยังไล่อยู่นะครับ ดูนะครับว่าจะยกผ่าน2บาท10ได้ไหมครับ สังเกตอย่างเดียวนะครับ ดูอ่านฝึกอ่าน bid นะครับว่ามีเติมไหมเทขายเท่าไหร่ก็เติมนะครับตอนนี้เขาปรับฐานมาจาก2บาทนะครับขึ้นมาเป็น2บาท6 2บาท8อย่างเงี้ย เขาย่ำยกย่อทิก30มันก็เป็นแรงซื้อขึ้นมานะครับกราฟ time frame 5นาทีก็ยังขึ้นแต่โชคจะดู time frame 1นาทีมาประกอบนะครับเพราะจะดูรายละเอียดของมันอยู่แสดงว่ายกย่อเขย่ายังไล่แรงซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ offer ช่องแรกเป็น2บาท12 2บาท14แล้วครับจะผ่าน2บาท14ไหมถ้าผ่าน2บาท14นะจะไปค้างที่2บาท20ใครดูนะครับถ้าผ่าน2บาท14จะไปค้างที่2บาท20 2บาท16แล้วนะครับ2บาท16 2บาท18แล้วนะครับ2บาท18ยังกลับมายกย่อต้องเติม bid นะครับต้องเติม bid หุ้น IPO นะครับต้องมองว่าเปิดตลาดมาแล้วเขาเก็บของไหมเปิดตลาดมาแล้วเขาเก็บของไหมครับตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเปิดตลาดมาเขาเก็บของ2บาท20เห็นไหมครับค้าง2บาท20แล้ว เนี่ยครับจะยกย่อ2บาท18 2บาท20นะครับหุ้น IPO เปิดตลาดมานะครับเราต้องมองว่า bid น่ะเขาเก็บของไหมเทขายเท่าไหร่ก็เก็บของไหมยิ่งเปิดโดดมา70กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 75% นะครับ อันเนี้ยเขาเก็บของไหมเราต้องอ่านกับมันให้ได้ โชคมองแล้วว่าเขาเป็นคนเก็บของเมื่อเขาเก็บของนะครับดังนั้นน่ะเราก็ต้องกล้าตาม อันนี้เป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้แล้วตอนนี้ทั้งตลาดนะครับมาสนใจหุ้นตัวนี้ทั้งตลาดมาสนใจหุ้นตัวนี้แสดงว่าหุ้นตัวนี้หุ้นในตลาดไม่มีตัวอื่นเล่นเมื่อไม่มีตัวอื่นเล่นหุ้นตัวนี้คนจะมาสนใจเยอะเมื่อคนมาสนใจเยอะคนเห็นว่าราคากำลังไล่ขึ้นเปอร์เซ็นต์โตขึ้นมาขนาดนี้นะครับทุกคนจะเข้านะครับแล้วก็จะกัดฟันถือ นะครับเห็นไหมครับไล่ขึ้นไปแล้ว พี่ครับ ราคากำลังไล่ขึ้นชัดเจนมากเพราะมีคนเก็บของตอนนี้ก็ยังมีคนเก็บของอยู่เลยนะครับผม ราคายกขึ้นไปนะครับ2บาท28 2บาท30แล้วนะครับผม ยังมีแรงซื้อต่อเนื่องนะครับยังมีแรงซื้อต่อเนื่องนะครับผม พี่ครับ ถ้าผ่าน2บาท36ไปได้นะ เราจะเห็น2บาท50ถ้าผ่าน2บาท36ไปได้นะครับเราจะเห็นหุ้นตัวนี้ที่2บาท50ลองดูนะครับว่าเป็นไปได้ไหม ตอนนี้แรงซื้อบ้ามากดูที่30ดูเห็นไหมครับดูกราฟนะครับผ่าน2บาท36แล้วนะครับใครดูนะครับราคาจะไล่ขึ้นไปอีกนะครับ2บาท40นะครับ2บาท40แล้วใครดูนะครับจะไล่ขึ้นนะครับ2บาท40มีคนเติมมาแต่ก็มีแรงซื้อหวดเข้าไปอยู่นะครับผม ผ่าน2บาท42ได้ไหม2บาท42ได้ไหมคือเขาต้องขึ้นไปที่2บาท50ครับผมเขาจะต้องขึ้นไป2บาท50ใครดูนะ ตอนนี้ย่ำอยู่2บาท40อยู่นะครับผม แรงขายกำลังออกมาบ้างอยู่นะครับผม เราต้องสังเกตนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบสังเกตว่า bid จะเติมไหม bid จะเติมไหม แรงซื้อยังอยู่นะครับ แรงซื้อพยายามจะข้าม 2.40 บาทให้ได้ครับผม อย่าลืมนะ tick 30นะครับ ยังมีแรงซื้อเข้ามานะครับ กราฟ time frame 1นาทีนะครับ ยังยกย่อเขย่า ตอนนี้พยายามจะผ่าน 2.40 บาทให้ได้ โชคเข้าใจพวกพี่ เวลาถ้าพี่ซื้อแล้วนะ พี่จะรู้สึกว่าจะขายราคาไหนดี กลัวมันย่อกลัวต่างๆนะครับ คือเล่นหุ้นน่ะมันเสี่ยง ดังนั้นยก stop loss ขึ้นมาตามราคาที่เราพอใจ ถ้าพี่ได้ฝึกเรียนรู้กับมันนะครับ stop loss จะเป็นตัวช่วยอย่างเดียวนะครับ ก็คือถ้าเข้าต้นทุนถูกยก stop loss เอาที่ราคาพอใจนะครับ แล้วปล่อยหุ้นทำงาน ได้ไม่ได้ก็พอใจในราคาที่เรา stop loss แค่นั้นอย่าไปคิดเยอะ เพราะถ้าพี่คิดเยอะจะขายดีไหมกลัวกลัวขายหมูกลัวมันไปต่อกลัวกลัวว่ามันจะเคลียร์หลุดมาทุนเก่าแล้วมันจะขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละมันกลายเป็นความคิดที่เราจะวิตกกังวลกับมัน จำไว้นะ เล่น day trade หุ้น IPO เปิดตลาดมาอย่าเพิ่งไปตาม รอดูก่อนว่ามีคนเก็บหุ้นไหม ถ้า 3 นาที 5 นาทีเห็นว่ามีคนเก็บหุ้นชัด เห็นไหมครับ ขึ้นมา2.50 บาทแล้ว เห็นว่ามีคนเก็บหุ้นชัด เราต้องกล้าตาม ต้องอ่านให้ขาดก่อนนะครับ ว่ามีคนเก็บหุ้นชัดไหม ถ้าผ่าน2.50 บาทไปได้นะครับ ลุ้น2.60 บาทนะครับ โชคว่า2.50 บาทต้องผ่านอ่ะผ่านแล้วครับ2.50 บาทนะครับ มันจะย่ำย่ำยกอยู่นะครับอ่ะพี่ครับ ตอนนี้ทั้งตลาดมาสนใจแต่หุ้นตัวนี้ครับ2.52 บาทแล้วนะครับ ขึ้นมา offer ช่องแรกจะผ่าน2.52 บาทขึ้น2.50 บาทคือตอนนี้เขามามองกันที่2.60 บาทแล้วนะครับ 2.40 บาทกว่า ตอนนี้โชคก็ต้องขยับราคาในแท็บโชคเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ขยับนะ จะผ่าน2.50 บาทได้ไหม เพราะเป้าเขามองแล้วว่า2.60 บาท ตอนนี้หุ้นตัวนี้ครับโตมานะครับ โตมา 150%แล้วครับผม2.50 บาทผ่านแล้วนะครับ2.52 บาทเป็น offer ช่องแรกดูนะครับ2.52 บาทจะผ่านไหม แรงซื้อยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แรงซื้อยังต่อเนื่องนะครับ tick 30ยังไม่ยอมนะครับ ตอนนี้หุ้นไร้แนวต้านนะครับเพิ่งเข้าตลาดเวลายกราคาสูงสุดมันไม่มีแนวต้าน หุ้นที่ไม่มีแนวต้านจะไปได้ตลอดครับผมตอนนี้นะครับ offer ช่องแรก2.56 บาทแล้วกำลังจะไล่แล้วนะครับผม2.56 บาทกำลังขึ้น2.58 บาทได้ไหม2.58 บาทได้ไหมแรงซื้อกำลังเข้ามาอยู่เลยนะครับผม2.58 บาทแล้วนะครับ offer ช่องแรกเขาจะมาเบรกที่2.60 บาทก่อนนะครับผม เขาจะมาเบรกที่2.60 บาท เบรกได้ไหมดูนะครับ ตอนนี้นะครับ2.58 บาทนะครับ offer ช่องแรก2.60 บาทแล้วครับ เป็น offer ช่องแรกอ่ะลงมาอีกแล้วครับ จะเขย่าพี่ครับต้องดูก่อนนะครับ tick 30ยังมีแรงซื้อไล่กราฟ time frame 1นาทียังยกไล่ตามขึ้นไปอยู่เลยนะครับผม และ bid ก็ยังมีคนรับซื้ออยู่เลยนะครับผมแสดงว่ายังมีคนรับซื้อฝั่ง bid นะครับโยนขายมาก็ยังรับซื้อเก็บไปนะครับ2.66 บาทแล้วนะครับ2.64 บาท2.66 บาทนะครับ จะไล่ขึ้นไปนะครับ คราวนี้ไปคั่นอยู่นะครับอ่ะ2.60 บาทผ่านไหมไม่ผ่าน2.64 บาทนะครับ2.64 บาทจะขึ้นไปถึง2.70 บาทไหมลองดูนะครับ ถ้ามองรูปเกมอย่างนี้นะครับ เขาจะไล่ปิดเต็ม 200%ครับ มีโอกาสมาก2.68 บาทแล้วนะครับ offer ช่องแรก2.68 บาทราคายังจะไปอีกได้ไหมครับผม พี่ครับ มันจะไปค้างอยู่ที่2.70 บาทใครดูนะ2.70 บาทก่อนนะครับ แล้วใครดูนะครับว่าจังหวะการเล่นจะเป็นยังไง แรงซื้อยังต่อเนื่อง แปลว่าอะไรไหมครับ ซื้อแล้วยังไม่ได้ออกของยังซื้อแล้วไล่หุ้นตัวนี้มีโอกาสเล่นต่อเนื่องอยู่ครับ อ่ะ2.70 บาทแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว เพราะอะไรไหมครับ bid ยังมีคนตั้งซื้อคนโยนขายนะครับ bid ยังเติมถ้า bid ยังเติม offer ยังเล่นอย่างนี้นะครับจะผ่าน2.70 บาทแน่ครับเดี๋ยวใครดูนะครับตอนนี้ offer 2.70 บาทเป็นช่องแรกจะผ่านไหมอ่ะ2.70 บาทจะผ่านไหม2.70 บาทจะผ่านไหมผ่านแล้วครับเป็น2.72 บาทยกย่อเขย่าอยู่นะครับถ้าผ่าน2.70 บาทไปได้นะครับมันจะ2.72 บาท2.74 บาทนะครับ step มันจะมาเพราะแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องอ่ะ2.76 บาทแล้วนะครับ2.76 บาท2.76 บาท bid ยังเติม bid ยังเติมใครเทขายเข้ามายังรับ bid ไว้ได้อยู่ แสดงว่า2.70 บาทตรงนี้นะครับยังจะไล่ขึ้นไป2.80 บาทให้ได้ลองดูนะครับเขาจะไล่2.80 บาทให้ได้เพราะตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของหุ้นมาแล้วเท่าไหร่รู้ไหมครับ